ใครมีเหรียญ 2 บาทรัชกาลที่ 9 สีเงิน ไม่ว่าจะเป็นปี 2548 2549 และ 2550 ดูคลิปนี้ได้เลย ช่องบรบือรักเหรียญมีข่าวมาแจ้ง ติดตามและก็อย่าพลาดการรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับ channel ทางเลือกของทุกท่าน FC ครับ วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับเหรียญ 2 บาทนะครับ รัชกาลที่ 9 ในรูปแบบของเหรียญ 2 บาทที่เป็นสีเงินครับ FC ครับ เหรียญ 2 บาทสีเงินนะครับ ผมทำคลิปไปบ่อยมาก วันนี้ผมจะมาแจ้งว่านะครับ FC ข่าวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญ 2 บาทที่เป็นสีเงินนี่แหละครับ FC จะเป็นปี 48 49 50 ครับ FC ตอนนี้นะครับถ้า FC นะครับไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดนะครับหรือได้รับทอนมานี่แหละนะครับ ก็จะเห็นนะครับเหรียญ 2 บาทในรูปแบบของสีเงินเนี่ย FC สีขาวเนี่ยน้อยลงทุกทีแล้ว บางท่านตอนนี้นะครับก็อาจจะไม่เจอเลยนะครับ อาจจะเป็นสีทองนะครับ FC เหตุผลก็เนื่องจากว่าครับคือเหรียญ 2 บาทนะครับรัชกาลที่ 9 เนี่ย FC นะครับ ตอนนี้นะครับเราใช้เหรียญ 2 บาทนะครับของรัชกาลที่ 10 อยู่นะครับ FC นั่นคือนะครับหมายความว่านะครับเหรียญ 2 บาทที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับ FC ตอนนี้นักสะสมนะครับเขาเริ่มเก็บนะครับเริ่มสะสมนะครับกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ 2 บาทนะครับปี 2550 ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับกับหลายๆช่องนะครับที่ได้ทำคลิปประกาศรับซื้อและก็แจ้งราคานะครับ FC ซึ่งเหรียญ 2 บาทปี 2550 นั่นนะครับ FC ครับราคานะครับตอนนี้เล่นกันนะครับในหมู่นักสะสมก็ตกเฉลี่ยนะครับ FC เหรียญละ 7 บาทถึง 10 บาทกันเลยทีเดียวครับถ้าสภาพสวยๆนะครับสภาพไม่ผ่านใช้อยู่ในหลอดครับ FC หลอดจะเป็นหลอดเหรียญครับ FC ครับหลอดหนึ่งจะบรรจุราวๆ50 เหรียญครับ FC หลอดที่บรรจุเหรียญชนิด 2 บาทปี 50 เนี่ย FC แพงมากครับเล่นกันที่นะครับราคานะครับราคาที่ผมเห็นที่ลงขายในกลุ่มอยู่ที่ราวๆ 5,000 บาทครับ FC นะครับเหรียญ 2 บาทปี 50 นะครับที่เป็นชนิดแบบหลอดนะครับถ้าใครมีแบบนั้นนะครับอยากที่จะนะครับขายให้กับช่องบรบือรักเหรียญก็สามารถนะครับแอดไลน์นะครับและก็ส่งรูปมาเพื่อทำการประเมินราคาได้ครับ FC แล้วนะครับเหรียญ 2 บาทปีอื่นๆล่ะ FC ครับ ว่ากันว่านะครับตอนนี้เหรียญ 2 บาทที่เป็นสีเงินเนี่ย FC เริ่มนะครับที่จะน้อยลงทุกทีนะครับถ้านะครับใครนะครับที่ได้นะครับเห็นเหรียญ 2 บาทในรูปแบบของสีเงินปี 2548 และปี 2549 นะครับ FC ก็คือผมแนะนำว่าให้รีบเก็บนะครับไว้ก่อนเลยครับ FC เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้นะครับสักประมาณสักคือเอาตามที่นะครับเอาตามกำลังที่เรามีครับ FC คือผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยครับ FC ราคาปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ FC ครับเพราะว่าตอนนี้ครับ FC เหรียญที่เป็นสีขาวเนี่ยน้อยลงทุกทีนะครับ FC นะครับเมื่อเหรียญน้อยลงนะครับ ราคาก็ย่อมที่จะปรับเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน FC เห็นเหรียญ 2 บาทปี 2550 หรือเปล่าครับ FC ครับ เหรียญ 2 บาทปี 2550 เนี่ยนะครับมีแผนที่จะผลิตตั้ง 232 ล้านเหรียญเศษนะครับ แต่จริงๆนะครับ FC เราผลิตไปไม่ถึงนะครับ FC ครับ ไม่ทราบว่าผลิตจริงๆเนี่ยกี่เหรียญกันแน่ครับ FC FC สังเกตดูก็ได้นะครับ ถ้าเราไปซื้อของในตลาดนะครับ เหรียญ 2 บาทที่จะเห็นเยอะที่สุดก็คือเหรียญ 2 บาทปี 2548 และเหรียญ 2 บาทปี 2549 นะครับ ปี 2550 เนี่ยผมยังไม่เคยเจอเลยครับ FC นะครับ แต่มีนะครับ FC บางคนนะครับก็บอกว่าเจอแล้วครับ FC ก็ยังมีเจอครับ FC ครับ แต่น้อยมากครับ เมื่อเทียบเป็นสัดส่วนแล้วครับ FC นะครับผม ถ้านะครับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ FC ถ้านะครับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะครับ ยังไม่เคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอช่องของผมก็นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อรับฟังการแจ้งเตือนข่าวสาร ความเคลื่อนไหวจากช่องบรบือรักเหรียญให้ผมด้วย คลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ